อ่ามาไว้ก่อนได้เอาเรามาเอาเรามา
เฮ้ย หอมดีว่ะ
หอมดีว่ะ คนให้ทั่ว นี่น้ำแรกน้ำแรกน้ำแรกน่าจะยังเหนียวอยู่
เอาแบบไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ จะจะตักจะกินได้ นะเรื่องเรื่องเงียบ สวัสดีครับ กัปตันบ้านนอกนะครับอ้าวมาพร้อมกับเสียงมีดเลยวันนี้นะครับได้เวลานะครับเมนู วันนี้เตรียมตั้งวงนะครับ นี่ ไก่บ้านหนึ่งตัวโอ้โหสองโลนิดๆนะคิดว่านะพอดีว่า ซื้อเขามาเขาขายให้ ร้อยเดียวเพราะว่ากินด้วยกันฮ่าเดี๋ยวเจ้าของก็ตามมากินด้วยนะครับ วันนี้ก็จะทำไก่ใต้น้ำนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ทำหรอกนะครับเดี๋ยวให้ มืออาชีพนะพวกเชี่ยวชาญพิเศษเมนูนี้นะครับ ทำให้เรากินนะครับฉะนั้นก็ วันนี้ผมมีหน้าที่เตรียมเครื่องนะครับต่างๆแล้วก็เดี๋ยวสับไก่รอเพราะว่า พ่อครัวยังเอ่อเนี่ยทำบ้านอยู่ข้างหลังนี่นะครับ อ่ะวันนี้อร่อยแน่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สับไก่ก่อน อ๋อเครื่องใน เขาล้างให้แล้วด้วยนะสะอาด แยกส่วนไว้ โอ้กลืนก็ผ่าแล้วครับ เรียบร้อยดีมาก มันสับละเอียดขนาดไหนวะ
ฮะ
มันสับละเอียดขนาดไหนวะ
ก็เป็นชิ้นน่ะไม่ต้องละเอียดมากเลย
ประมาณนี้ได้ไหม
หืม เออนั่นแหละ
อ๋อหั่นเอาไม่ต้องทุบ นะครับหั่น
เดี๋ยวโขกใส่นี่เลยไง
อ๋อต้องโขก
เออ
หอมแดง
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ ไอ
กระชาย
กระชาย
กระชายไปเอา
นี่เคล็ดลับก็คือต้องถอดเสื้อทำ
ใช่
ใช่ไหม
จะอร่อย
อ๋อจะอร่อยเออ
อืม เทลงหม้อเลย ไม่เทลงนี้
เทได้เลยเหรอใช้หม้อนี้
เทเทเลย ใส่ใส่หม้อเดี๋ยวไม่ได้ปิดไว้เออ
อ่ะ
มึงล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
โอเค
ก็เนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ตัวมันแหลมออก
เออ
จบฝาบาท
ไป
นะเตรียมของต่อพริกไทย
ใส่พอเผ็ดร้อนๆหน่อยอ่าประมาณนี้พริกสดอยู่ไหน
พริกไทยด้วย คือ โอ้นิดเดียวเองนี่
เอาอีกไหมล่ะ
ไม่ก็ไม่รู้กูถามไม่เฉย
แล้วใส่นิดเดียวพอหอมแล้วมันจะใส่นี่ไงเออเออมันมีเม็ดสดอยู่ไงอ่า
กูไม่เคยทำ อ๋อมันมีไอ อ่าพริกพริกสดเหรอ
แล้วเอาพริก พริกสดมา น่าจะประมาณสักสองสิบสามเมตร จะได้รส
โอ้
รสจัดจ้านเนี่ยเออ
เยอะนี่
ประมาณเนี้ย
โอ้
ไม่เผ็ดหรอก
อ๋อเหรออ่ะ ดูนี่ประมาณสิบสิบสองเม็ดได้อ่ะ
ตามด้วยพริกแกง โขเข้ากัน
พริกแกงยี่สิบบาทใส่หมดไหม
เนี่ยหมด
อ่าหมดอ่า
น่าจะขีดกว่านะ
อันนั้นเรื่องเขาก็กี่ขีดก็มันยี่สิบก็ยี่สิบอ่ะ
เพราะไก่มันเยอะนี่
อืมโลสองโลได้เนาะ
อืม
รู้สึก
ได้ได้ ใส่ประมาณนี้ก่อนมันไหลน้ำอ่า
มีเติมเครื่องปรุงได้ด้วยเหรอวะ
ฮะ
มันเติมเครื่องปรุงในน้ำสองน้ำสามได้ด้วยเหรอ
ได้ได้
เหรอ
อ่า เพราะว่ามันเราจะตุ๋นมัน
ว้าเครื่องแกง
ปั๊บนี่ครับปั๊บน้ำล้างครก สักหน่อย นี่ชูรสใช่ไหม
มึงนี่ล้างนะไม่มีความเกลี้ยงนะคก
เดี๋ยวต้องล้างอีกที
ครัวบ้านๆเออ
ควรบ้านควรบ้านบ้าน
ผงชูรสโอ้ยพอละมั้ง ใส่
ผงผงนัวผงนัวเขาเรียก
ใส่ลายแซ่บหลายเหรอ
เออใส่หลายแซ่บหลาย
โหมันจะเยอะไหม
นี่น้ำปลาใช่ไหม
ปลาปลา
หนึ่งช้อนโต๊ะอ่าไปก่อนเดี๋ยวเรา เราค่อยชิมไปเรื่อยๆจนมันเตือเปื่อย
มันเตื่อยวะ
อืม
รสหอยนางรม
อ่า ใส่ไปสักหนึ่งอ่า
โอ้
คราวนี้เราคลุกเลย รอขึ้นเตาเลยได้ครับ
คุกกี่ปี ยังไม่ได้ก่อเตาเลยเนี่ย
อ่ามาไว้ก่อนได้เอาเรามาเอาเรามา
เอาอะไรมานะ
เหล้าเหล้าเหล้า
อ๋อ
หัวเชื้อหัวเชื้อ
โอ้ลูกเสสังแล้วเด้อพ่อครัวมันจะเอาเร็ว พวกหมูจังชื่นชมไม่ทันไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนให้ใหม่ อ่ะ กระดกเองป่ะนะกระดกเองฮาเลยเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ อ๋อ เหล้าจากโบกโอ้
ละ
หอมหอม
นี่หอม
ไหนนึกว่ายื่นมาปั๊บเอากระดกเอง <laughs> เงย
ใบมะกรูดแล้วใส่ไปสักหน่อยหนึ่ง ก่อน น้ำน้ำสองถ้าไม่ไม่เปื่อยแล้วก็ ไอตัวนี้ใส่ทีหลัง ใกล้ๆพริกไทยเม็ดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปื่อยเกิน
อะไรใส่ทีหลัง อ๋อ อ๋อ เออเออ อ๋อเออมันต้องเติม
กับพวกผักพวกนั้นอ่า
ประมาณนี้อ่ะไม่ไม่ไม่ต้องหมักใช่ไหมขึ้นเตาได้เลยใช่ไหม
อ่า ไม่ ขึ้นเตาได้เลย
อ่าเดี๋ยวกูไปก่อไฟ
อ่า
นี่เราเป็นแค่ลูกมือครับแล้วก็เราต้องก่อเตา หาของให้เขานี่ เขา ยืนหนึ่ง ต้องให้เขาเลย เมนูนี้ ของแปลกห่านทำไก่
นี่ ไก่ทำห่านไงห่านทำไก่เออถูกแล้ว
เฮ้ย ห่านทำไก่ถูกแล้ว ของแปลกของแปลก ไม่ได้หากันง่ายๆ
มันก็ไม่เข้าสูตรแก
นี่แหละเข้าสู่
ข้างนอกไม่ได้นะเราขาวเราขาวนะผสมเราแดงไม่ได้เลยนะ เนี่ยใส่ใบนี่ด้วย ใบหมอนนี่โอ้โหเจ๋วเลยต้องไก่ดังชื่อเลยเดี๋ยวนี้
เขาไม่เขาไม่ได้ต้มไก่ก็ทำไก่ใต้น้ำกัน
ก็นั่นแหละใต้น้ำมันซอยรวมไปเลย
ไอเสือบอกซอยรวมอยู่ไอเสือบอก
ว้าย
อุดอุดนะครับ อุดไม่ให้อากาศเข้า เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำข้างล่าง
เขาใช้ทิชชู่กันเหรอถ้าเป็น พวกผ้า
ผ้าก็ได้แต่ว่า
ผ้าขาวอย่างนี้เหรอ
ได้
ผ้า ผ้าขาวบาง
อ่าแต่เราไม่มีเราก็
เอาเสื้อเราได้ไหม
ได้ผ้าขี้ริ้วมาเลย
ได้หมดนะครับ ไม่อากาศออกไม่ได้
เฮ้ยผ้า ผ้าคีริ้วไม่น่าดีนะของกิน
ไปทำกินยากเลยทำกินกันจัง
แล้วเขาดูเขาดูยังไงดูน้ำเดือดหรือน้ำ
น้ำเดือดข้างบนนี่ไง
น้ำเดือด มันมีอีกวิธีหนึ่งคือน้ำแข็งใส่ใส่ข้างบนถ้าน้ำแข็งละลายหมดก็คือเปลี่ยนน้ำ อย่างนั้นจะดูง่ายแต่พอน้ำเดือดอุ่นๆก็
อันนี้น้ำเดือดนี่เดือดแบบนี่เลยเหรอ
ไม่ไม่คือแบบ ความรู้สึกว่าเหมือนมันมีฟองอากาศขึ้นอ่ะ
แค่นั้น
ครับ
นั่นคือหนึ่งน้ำ
แค่นั้นก็เปลี่ยนแล้วเหรอ นานไหม
ก็ดูนี่มันเดือด
เดือดอยู่นานไหม
ก็ต้องจับเวลาจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ น่าจะประมาณ
ไม่ไม่หมายถึงว่าพอมันเดือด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 แล้วเนี่ย
ก็ออกออกเลย
เอาเลย
ออกเลยแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่
แล้วต้องกี่น้ำ
อ่าตั้งเลย
สาม
สามน้ำ
แล้วแต่ไก่อะถ้าเหนียวก็สาม
ถ้าไก่เหนียวสาม
ไก่ไม่เหนียวก็น้ำหนึ่งอย่างเงี้ย
น้ำสองเราก็ชิมดูก่อนว่ามัน
เออ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็
อืม
ไปน้ำสามสามไม่ได้ก็สี่
เนี่ยสีไม่ได้ก็
ไม่ได้ก็ต้มเลยทีนี้
เคี้ยวไม่เข้าเว้ย
แปลว่าเคยทำแล้วไม่รอดดิ ตามน้ำแล้วไม่รอดต้มเลยไง
ไม่ครับอันนี้คุยขำๆเล่นๆไง
อ๋อคำคำอ๋อแหม
ปกติก็ถ้าไก่ ไก่ ไก่เนื้อธรรมดาก็สองน้ำก็ได้กินแล้ว อันนี้ไก่ไก่บ้านไก่ชนมันก็จะ
อืม
นานหน่อย
อืม
เออแต่มึงก็จับอยู่อย่างนั้นแหละถ้างั้น
ไหนแค่แค่แค่ขึ้นฟองฟองขึ้น
ไปไปเอาสอดสอดเอา
เฮ้ยแต่
ขึ้นขึ้นควันหน่อยเนี่ยนะเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเหรอ
นี่เอาเอากระดาษ
แต่ร้อนแต่ร้อนแต่มันหอมแล้วเนี่ย
ทีแรกเราเราระดับน้ำเราแค่นี้ใช่ไหมล่ะ
จ้ะมันมันลดไปแล้ว
แล้วมันลดลงไปอ่า
โอ้ย
พี่หานจะยกออกทำไมอ่ะก็ยกแค่ฝานั่นออก
เอาเถอะ ไม่ไม่ มันลูกเด็กลูกเด็กมึงไปเอาไอ้นี่เดินไปหลังบ้านมีช้อนไหมเอานี่ออกก่อน
ร้อนสิกู
เปลี่ยนน้ำ
คนคนคนก่อนคนคนคน
น้ำหนึ่ง อ๋อต้องคนด้วย
คน
นะเอามาดูดิ นะ
โอ้เฮ้ยเอ้ย
คนคน
หอมดีว่ะ
หอมดีว่ะ
คนคนให้ทั่ว
นี่น้ำแรกน้ำแรกน้ำแรกน่าจะยังเหนียวอยู่
เออดูดูก้นหม้อมันก็มีน้ำ
เออ
จังๆอยู่เหมือนกันนะเออไม่ไม่ได้แห้งแขกนะเนาะ
เออ อืม
ก็ไอ้น้ำนี้มันหยดลงไปไง
เอาเอามึงลองชิมดิรสชาติ
รสจัดจัด
เจอมึงเอานี่ไปสิเอาเปิดเอาน้ำไหมมา เป็นไง
กูว่าเค็มนิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปรุงรอบ
กินหน่อย
นี่
สุดท้าย
นี่มันไม่มันไม่ไม่ไม่ค่อยเค็ม
เดี๋ยวรอรอน้ำ
เพราะ
รอบ
สอง
เดี๋ยว
สุดท้ายค่อยปรุงแล้วก็
ไม่ไม่เค็มเลยล่ะ
ไม่เค็มเลย
ไม่เค็มเลย
อ่า
ไหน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 
ไม่ตุ๋น
แต่เผ็ด
ไม่เอา
อ่ะลองลองอ่ะ
แต่หอมได้อยู่นัวรู้สึกนัว
นัวนัวอยู่แต่ขาดเค็ม
ตอนนี้
ผัดเค็มผัดเค็ม
เติมเติมได้เติมได้ เติมเผ็ดเติมอะไรได้
อ่ะ ทีมงาน ได้ไหม มันยังไม่เค็ม
อืมหาเลยใส่ใส่ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
เปรี้ยวได้นะ
เอออย่างอื่นได้หมดละ
ได้หมดแล้วนะขาดเค็มเอาเดี๋ยว
นวลเนยหอมเหิมเผ็ดเผ็ดเผือดได้
รอรอมันเปื่อยอย่างเดียว
เฮ้ยใส่ไปเลยใส่เค็มไปก่อน
ใส่เค็มไปก่อนรอบนี้นะ
ใช่ปะล่ะอะไรมันคืออะไรวะเนี่ย
นั่นน้ำปลา
น้ำปลา
เฮ้ยขวดมันไฮโซขนาดนี้เลยเหรอ
จริงอ่ะ
เอาน้ำปลาไฮโซไม่รู้อะ
เฮ้ย
อืม
บ้านนอกไฮโซ
อ่าพอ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 
เมกาเชฟเข้าเข้าได้นะครับส
อ่า
อ่ะ
ปอนเซอร์
อ่ะคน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 
เติม
จะเอา
เติมฐานไหมล่ะหรือได้
เติมเติมหน่อย
เติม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 
มันน้อยป่ะเออว่ะ
เอาเอาพริกไทยใส่เข้าไปสักหน่อย
เม็ดนะ
พริกไทยเม็ดสดอ่ะไม่ต้องใส่เยอะ เออใส่พอประมาณ เออให้ความหอมนี่ได้มันเข้าเนื้อ
อ่า
เข้าเนื้อไก่
เอาละเริ่มมีหลายสูตรแล้วสองสูตรแล้วพี่กับน้อง
ไม่ไม่ถ้าทำด้วยกันมันจะอย่างนี้แหละ เติมไปเรื่อย
เติม
ใบกัญชาปันฮีสะพัง เอาเนี่ยมึงเอ้ยสุดยอด
เฮ้ยรู้สึกไอ้ น้ำน้ำสองใส่ล้นงี้เลยเหรอเยอะงี้เหรอ
เออ
น้ำแรกนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่เลยใช่
นึก
เออน้ำสองเนี่ยถ้าถ้าเยอะเนี่ยมันจะได้ความเปื่อยของเนื้อไก่
อ่าเอออ่าเทคนิคเทคนิคครับ
เพราะน้ำในนี้มีมันน้ำแรกมันออกมีน้ำนะอ่า
อืมอ๋ออ่ะ
วางไป
โอ้น้ำเยอะนี่ไง
ไป เปิดไปสอนไหม
อยู่ที่เราว่าจะชอบแบบซดน้ำหรือเอาแบบแห้ง ถ้าแห้งก็ปล่อยให้นานๆไปเลย
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ไม่ไม่
น้ำน้ำสามอ่ะ
ไม่เอาแห้งไม่เอาแห้งเอาไปคลุกเผื่อคลุกข้าวกินได้หนึ่งมื้อ
อ๋อแจ๋วเลยงั้นครับ
เอ่อ เนื้อไก่
เออเอาไปเอาเอาไม่ไม่ไม่มาแท่งนี้
เนื้อไก่กินกับเหล้า
เออ
น้ำไก่กินกับข้าวก่อนนอน
<laughs> ที่เหลือในหม้อ
ต้องยันนิดหน่อยเนาะ
ก็แป๊บเดียวเองเนาะน้ำหนึ่งแป๊บเดียวพอแค่
ก็ฐานฐานมันแรง
ผ่านมันดีไง
อ๋อมันเป็นถ่านด้วยนะมันคุกนะ กูกูนึกว่าต้องแบบน้ำต้องแบบพุ่งรูดแบบน้ำเดือดอ่ะไม่ใช่ เน้นที่ความร้อนของมันไม่เน้นความดุเดือด
เราดูตรงนี้
มานี่
เพราะมันไม่อยู่หน้าเตาไงมันใช้ความร้อนขึ้นมา
เออ
จากข้างล่างอ่ะ
เออ
เร็วเดินเร็ว
ถ้าทำเองกูว่ากูไม่น่ารอดว่ะ
ได้ก็ทำได้แต่ช้าๆหน่อยไม่ต้องรีบไง
แต่อาจจะไม่ดีไง
ได้ตามนี้แหละมันก็
อันนี้
แต่กระดาษที่ช่วยไอ้ม้วนใหญ่ใช้ดีว่ะมันแข็งดี อย่างนี้มันมันนิ่มไป
กูไม่รู้เนี่ยกูไม่รู้ว่าต้องใช้กูไม่ได้เตรียมไว้
สมัยนั้นก็ใช้ก้านใบตองนะเสือ นะ ใบตองแห้งทุบๆไงให้มันเปียกไม่งั้นก็ผ้าขาว ขาวบาง
ยังไงก็ได้ไม่ให้ฟองอากาศมันออก วัตถุดิบอะไรก็ได้เพื่อไม่ให้ฟองอากาศออก แต่อย่าใช้ฟองน้ำก็พอ
ละลายหมดเลยไง
ไอ้อย่างเงี้ยเป็นภูมิปัญญานะมันไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะไม่เหมือนหมูกระทะทำมันหั่นย่างๆจิ้มน้ำจิ้มนะนี่มัน
อืม
อะไร
ต้องโอ้โห
มันไม่ง่ายไป
อืมขั้นตอน
หลายขั้นตอนเลย ตัวนี้เขาบอกกินแบบใจเย็นอ่ะ
เดี๋ยวเราก็คอยดูว่าถ้ามีฟองถ้ามีอากาศออกแล้วก็
อากาศขึ้นแล้วก็ยัดลงไป
ยัดเข้าไป
แต่อย่าไปยกลงไปนะยกลงถ้ายกนี่คือเอากระดาษลงไปข้างล่างหมดเลย
เอาก็ยุ่ยๆเหมือนนี่นี่ไงขนมจีน
อ๋อ ละลายไปเลยไง
<laughs>
ไปมึงละมาทีนี้ไป
ไปเข้าวงรอ
ตอนนี้ปล่อยก็
ฝั่งนี้มีรูเนี่ย
นานหน่อย
อ่านี่ชี้เป้าฝั่งนี้มีรูฝั่งนี้มีรูครับ
ต้องต้องให้นานหน่อย รอบสองเพราะเมื่อกี้ดูดูเนื้อนั่นน่าจะ
ให้มันเปื่อย ยังเหนียวอยู่
นั่นอยู่
คือคือจะสุกแล้วล่ะ
สุกแต่ยังเคี้ยวไม่เข้า
อ่านี่น้ำสองลดไปเยอะแล้วนะ
อืมเราต้องเปลี่ยนแล้วครับน่าจะเพราะไฟแรง
อืม
โอเค
อ่า นี่น้ำสอง
เดี๋ยวลองน้ำสองเราลองชิมชิมเนื้อหน่อยว่ามัน
เช็คสภาพก่อนใช่ไหม
กินได้ยังเคี้ยวเข้าหรือยัง เดี๋ยวต้องเอานี่ออกก่อนครับค่อยๆเขี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะหล่นลงข้างล่าง มึงเอ้ย
เกือบไหม้แล้วมึง
ไม่ไม่หรอกมันในในไอ้ทัพพีวะ
พี่จะบอกเอาไปเก็บแล้ว
อ่ะ
เออใครไปเก็บอ่ะ
ของถือว่ะ
ไม่ได้ไปเก็บก็เมื่อกี้ก็ใครอ่ะใครถือไปอ่ะ
อืม
ถือไปไหนอ่ะ
ไม่แห้งไม่แห้งยังมีคลุกคลิกอยู่
มันไม่แห้งหรอกแต่ว่า
แต่ว่าเกือบละเกือบ
เออ
มัน มันไอ้นี่ไงอากาศมันเข้าเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
อ๋อเมื่อกี้มันไปกับไอ้นี่ไอ้ไอ้ที่ ในในตู้เย็นพี่โอ ในตู้เย็นเลย
เนื้อเนื้อลองชิมก่อน เอามาชิม
มึงมึงก็เทสดิ
ร้อนด้วย
ก็ไม่ต้อง
อะไรวะเนี่ย
ไส้มัน
แต่ก็ว่ากำลังกรุบๆเนาะ
ให้มันให้มันนิดหน่อยดีกว่า
อืม
ให้มันเปื่อยหน่อยแล้วก็อีกน้ำหนึ่ง
แต่รสชาติได้เหรอลองมึงลอง อ่ะ
กูเกลียดลองว่ะกู ลองชิม
อืมกำลังได้อยู่ อีกนิดนึงน้ำมันพอดี มันยังไม่ มันกำลังกรุบอ่ะ
ยังตึงตึงฟันอ่ะ
เออ
ใส่อีกน้ำมาดิ
อ๋ออีกน้ำ
รสชาติได้นะ
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลย
น่าจะ
เอา ปิดน้ำ
ใบมะกรูดได้ใส่ไปบ้างยังเนี่ย
ใส่ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวโรยอีกทีนึง น้ำสุดท้ายทีเดียวเลย
ก็เนี่ยน้ำสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยว พอเอาเราลงก็เอาพวกผักลงเลยไง
พอพอมันพอเปิดปุ๊บ
โคเลโคเล
ใช่โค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 เรโคเร
เอาใส่ปุ๊บแล้วคนคนแล้วก็ตักได้เลยไงมันจะหอม
เพราะว่าผักมันจะไม่เปื่อยมาก
เออ
มึงก็จุ่มลงไปในกระหม้อนั่น
ไม่มันละลายมันไม่เหมือนอันใหญ่นะขนาดโดนแค่นี้มันยังไอ้นี่เลย
อันใหญ่หมดแล้วเพราะมันไม่บอกไว้
อืม
กะเพรามันก็ไม่ไม่มีไอ
กูก็มาทำกูนึกได้ทีละอย่างเหมือนกัน
อืม กูละอุตส่าห์ถามแล้วนะดักทางแล้วงั้นไม่ไม่ นี่ต้องจบวิศวกรรมโครงสร้างนะเนี่ยทำไก่ใต้น้ำเนี่ย
แต่ไม่งั้นทำไม่ได้นะนี่
น่นี่โอ้โหเป็นไงนี่อุดอุดโครงสร้างกันใหญ่เลยอุดอย่าอุดแรงเฮ้ยเดี๋ยวลงล่าง
ไม่ไม่ลงครับเพราะว่ามัน
มันแน่นไง
เสริมอีกรอบหนึ่งอันนี้เสริมอีกรอบ อุ่นให้รอบแล้วเสริมอีกรอบหนึ่งรอบเนี้ยคือนั่นละ อย่าให้ผิว
ย้ายผิวผิวเมื่อกี้ไหมน้ำแห้งเลย
อะไรนะ
ผิวผิวแปลว่าอะไร
อะไรผิวคืออะไร
เออผิวอะไรวะ
ฮะ อะไรคือผิว
ได้ไงมันมุกฮาจะมาอีกแล้วไงอย่าให้ผิว อย่าให้ฟออย่าให้อากาศมันออก
อ๋อ
ถ้าอากาศออกถึงกับไหม้เลยนะ
อ๋อถ้าออกมันเสียงมันฟิวแล้วฟิว อย่างนี้ฮะ
ก็ ก็เหมือนที่ที่ว่ามันอากาศมันออกเมื่อกี้ที่พี่นั่น
เนี่ย ว่ามีตอนแรกมีน้ำไหมแป๊บเดียวแม่งเกือบ ถ้าปล่อยไว้นานไหมอ่ะ
เออ รอไก่กันโต๊ะว่างเลยกับแก้ม
มารอรอไก่ก่อน
มาแล้ว
โต๊ะโต๊ะว่างเลย
มันมาแล้วกองแกงกองแกง
ใครว่ามาเงียบที่หายเลย
กองแกงกองแกงไง
บุคคลปริศนา
เออ
มาเงียบเชียว พี่นายไปสักแก้วหลบเดี๋ยวก็จะมามืด
มาไม่ถึงบ้านด้วยนะมาแค่โค้งแล้วแอบ มันก็ไม่เข้ามาเลยล่ะ
กองแกงกองแกงอู้ ขัดหม้อซะดำเลยเอารอบหม้อเขาซะดำเลย
หม้อมันดำอยู่แล้ว
กลับบ้าน รอก่อนแล้ว
เอาแบบไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้
อ่ะ stop ก่อน
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ให้เกรียม
เฮ้ย
stop ก่อน stop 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 stop
อ้าว
ยกออก
แทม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 
โอ้
ยังได้อยู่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 
โอเคโอเคคนคนเอาใส่ดิ
กุกกิ๊ก
เอาใส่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 แล้วก็
อ้าวเครื่องที่เหลือ กับใบกะเพราอ้าวนี่
ต้น
หอมผักชี
อ่าไปคุกเสิร์ฟ
เอาคุกเจ้าคุก
คุก
อ้าวโคเลโคเล
โคเลโคเล
โคเลโอ้โห
โอ้โหมือ
มัน
น้ำใส่หน่อยนี่
มือเหล็กมือเหล็ก
หน่อยไหม
มันในนี่
อันนี้ไป
อากาศมันเข้าไง ไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้
แต่มันไม่มีน้ำนะ
อืม
มีมีไอ้
อุ้ยร้อนเว้ย
จุกกระจิกอยู่บนหม้อ
ข้าวร้อนๆนะ
เอ้ยถาดมาถาดมา
เอา
เอาวางตรงนี้เลย
ให้มันนั่นนั่นไม่ใส่ให้หมดหรอใส่
ไหนเอาไปประกุด
เอออย่าให้เหลือ ใส่เยอะไปหอมไป
เอาไปเยอะหน่อยเอา
มันห่อนมันห่อนเว้ย
ช่วยช่วยจับหน่อยกระดาษเนี่ยกระดาษเนี่ย
ก็เอาเทหมดเลยเหรอ
สามสอง
ก็เดี๋ยวมันค่อยตากแบ่ง
จะจะตักกินจะกินได้นั่นเรื่องเรื่องเงียบอุ้ยนั่นมึงให้เจ้าที่เอาไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหน้ำที่ตายในนี้เอาฉกน้ำ
ก็ไอ้ตู่มันจะบอกเดี๋ยวเอาเหลือให้มันกินข้าว
อ๋อ
ตอนเลิกคุกนะคุกข้าว
ข้าวได้
เอ๊ะมานี่เดี๋ยว
อ๋อท็อปปิ้งอีกโอ้โหสุดยอดจริงอ่ะ
มีเดินไกลๆไก่ใต้น้ำไหลเวน
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเสร็จมัน
มันต้องจัดสรรด้วยใบกัญชาเปล่า
ไอ้ทิ้งดอก
ไม่มีไม่มี
ออกจากวงการอีก
อ้าวขึ้นโต๊ะอ้าวใครไป
พร้อมเสิร์ฟครับ
เสิร์ฟสิอันนี้ไว้ข้างบนเออ
อุ้ย
มาแล้วครับ
มาเลยครับ
พร้อมเสิร์ฟ
นะครับโต๊ะสี่
คนดีชื่อเก๋ป่ะ
เก๋ไม่อยู่
เก๋ไม่อยู่ไปสักแก้วไหม
เขาเขาห่อนเนาะ
อ่ะเปิดอ่ะใครเปิด
ไอ้ไอ้เกียร์มาอาจารย์มาตักตักมาไว้ไปกินข้าวเฮ้ยแบ่งแบ่ง
ไปสักถ้วย
เออเอาเพื่อถ้วยมา
ไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำลองลองลอง
อืมเข้า
ไงพี่
อร่อยอร่อย
สุดยอด
อร่อยอร่อย
เปื่อยไหมเปื่อยไหม
ได้
เคี้ยวได้
เปื่อยหรือหรือตึงตึงตึงหน่อย
ตึงนิดพอได้ย่ำ
อ๋อเพราะมันเป็นไก่บ้าน
อืม
มันไม่มันไม่เปื่อยเหมือนไก่
สายสามสามสายพันธุ์อะไรเขาเลยเนี่ย
เออ
แล้วพี่ดันเอาช่วงกระดูกมันด้วย
เอาของอร่อยอะดิ
ทำงานแดดร้อนๆนะดี
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะ
ได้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 ผ่านผ่าน
น่าสนใจจะหาหัวใจไก่อะอยากกินหัวใจไก่อะ
มึงไม่บอก
เนี่ยเนี่ย
ข้างในมีเหรอ
เนี่ย
มียังไง
เนี่ยเขียวเขียวๆเนี่ยใช่
หัวใจไอ้พูดบอกหัวใจ
หัวใจ
ผมก็ไม่โง่ขนาดนั้น
เนี่ยเนี่ยกูดิเนี่ยนี่นี่นี่หัวใจ
ถ้าถ้าไม่ฟู่อะนะ มีน้ำแบบขลุกขลิกเลยนะ
มันมืดไปแล้วนี่ไอ้เจอแล้วนี่นี่เฮ้ยของนี้ไม่เกินความสามารถหรอกไม่ต้องมาแย่ง
เอา
ตกใจนึกว่าแย่ง
ขอหน่อยนึงขอตับหน่อย
เอ็ดหัวใจว่ะนี่เป็นหัวใจไก่ว่ะ
แค่หน่อยเดียวอะเนาะไก่ต๊อกอะ
เขียวไง
อืมเฮ้ย
แล้วแต่คนชอบหรือเปล่าครับ
เครื่องแกงหอม
กินเจ้มจน
อืมอ่าถ้าทำต้องมีสักคนนะเขาช่วยกันดูช่วยกันหาว่าเฮ้ยมันไหมมันไหมเออนะผมว่าทำคนเดียวนี่ผมยังไม่ยังไม่แม่นอ่ะไม่ง่ายไม่ง่ายเผื่อจะไหม้ที่ทำมาไหม้จริงนะ
นี่มันแห้งอะนะ
เพราะตอนแรกอะกูดูน้ำเหมือนเอ๊ะมันเดือดแล้วมันมันมันเดือดแล้วเดือดแค่นี้เหรอวะอะไรเงี้ยเขาก็เปลี่ยนน้ำมาแล้วเออก็ดูเรา
ทีนี้ว่าวัสดุที่จะใช้อัดขอบก็ต้อง
จริงไอ้กระมังนั้นน่ะมันใหญ่ไปหน่อยนิดหน่อยมันต้องเล็กกว่านั้นสักหน่อย
มัน
มันจะได้เออมันมันจะได้มีพื้นที่ไง
เป็นหม้อ
เออต้องเป็นหม้อเล็กๆอ่ะ
เบอร์เล็กนะ
พอดีกับปากในมันอ่ะเวลานั่นจะได้ยัดผ้าได้ไงอันนี้กระมังมันใหญ่เต็ม
อันนี้อะไรตรงหน้าก็
เต็มหม้อไงมันก็เลยยัดยาก
ของไม่ครบของ
บ้านบ้านแดกเอาใช้ของที่มี
นะออกปากกันเป็นแถวแล้วอร่อย
แล้วเป็นผ้าขาวบางเราเราสามารถเอาน้ำไปหยอดข้างๆได้รอบๆเพื่อไม่ให้มันมันแห้งเกินไป
ไอ้มันมันมือหนึ่งทั้งคู่ด้วยทั้งอาหารทั้งเสิร์ฟมันเรื่องนี้ของมันอยู่แล้วฝีมือ
ปีใหม่ ปีใหม่นี้เปลี่ยนละไม่อบฟางแล้วเว้ย
เออ
จะเปลี่ยนเป็นใต้น้ำดีกว่า
เอางี้เลยใช่ไหม
เออเอาแบบนี้ดีกว่า
ร้านอบเลย
เอาเหรอใช้เวลานานกว่าเหรอ
ทำตั้งแต่สี่โมงครึ่งไง
เนี่ยนะ
เออ
ใช้เวลานาน
อบมันแค่ครึ่งชั่วโมง
นึกว่าแป๊บเดียวนะเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าให้เรากินกันเองไม่เท่าไหร่นะ อย่างนี้มันรอได้ไง
ถ้ามึงเลี้ยงแขก
แป๊บเดียว
สี่ตัวมึงทำมันทั้งคืนอ่ะ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวไป
ไก่ใต้น้ำ
มันทำไม่ง่ายนะ มันต้องพิถีพิถันต้องคอยดูว่า
อืม
ใช่มันใช้
มันมี รั่วมีอะไรไหม
ทำกับพี่สารนะพี่สารเติม
สองน้ำสามน้ำ
เปิดครั้งแรกชิมเฮ้ย น้ำสองขออีกหน่อยเติมอีกนิด
อืม เอาจนเค็มเลยนะ
พอ เออพอน้ำสามกินไม่ได้เลย เค็มปิดเลย
อืมเออจริงอ่ะกินไปกินมานึกถึงข้าวข้าวสวย
อืม
อ่ะเพื่อนๆเมนูนี้นะ
น้ำ เยอะๆสักทีก่อนแล้วก็
ไปลองทำ ดูนะ อร่อยเข้าท่าเป็นกับแกล้มนี่
เพราะมันสามน้ำอ่ะกว่าจะนั่นก็น้ำแห้ง
เจ๋งเลยนะครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe
เยี่ยมครับผมเยี่ยมครับ
นะครับ กัปตันบ้านนอกนะครับแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าครับ วันนี้ไปละเข้าวงครับสวัสดีครับ
แซ่บนะครับบอก
โอ้
เอาซอยซอยซอยเออ
โอ้โหเตะพร้อมทุกคนเลยเหรอ
เอาทุกคนเลยไง
โอ้โหดู
แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
เลยรู้เลยว่าว่านัดกันไว้
เรามองไม่เห็นเราตักไว้แหละ
เสี่ยงโชคไป
โชคเราก็จิ้มไปที่นิ่มๆมาคืนนี้
สาธุขอให้ได้กึ๋น โอ้โห
โอ้ถ้าได้ตีนี่เจ็บเลยเนี่ย อ้าว
โอ้แจ็คพอตแล้วเนี่ยได้ข้อไก่
อันนี้ตีน
คอไก่หรือคอตีนพี่โอได้อะไรคอหรืออะไร
ได้มั่งหนึบหนึบมันกลืนมาวะ ได้เหรออร่อยอร่อย